มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยตัดสินใจตามหาหลุมศพของคนรักเก่า แต่สิ่งที่เขาเจอกลับทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือน เด็กชายคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนเขาแป๊ะราวกับเป็นเงาสะท้อนของอดีต ความลับที่ถูกฝังมานานกำลังรอให้ถูกเปิดเผย คุณจะกล้าตามเขาไปค้นหาความจริงนี้หรือไม่ มหาเศรษฐีหนุ่มเดินเข้าสู่สุสานเก่า สายลมหนาวพัดผ่านทำให้ใบไม้สั่นไหวเป็นเสียงพรึบพรับ เขาเดินตามทางหินที่เต็มไปด้วยมอสเขียว หัวใจเต้นแรงทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความวิตก เขามองหาหลุมศพของคนรักเก่า หญิงสาวที่เคยเป็นทุกอย่างของเขา ความทรงจำเก่าผุดขึ้นในหัวเหมือนฟิล์มซ้อนภาพ กลิ่นดินและดอกไม้ป่าผสมกันทำให้จมูกของเขารู้สึกหนัก เขาหยุดอยู่หน้าหลุมศพหนึ่ง ชื่อบนหินอ่อนสะกดจิตใจเขาให้หยุดนิ่ง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว เขาก้มลงมองดินที่เพิ่งแตะกับมือของเขา ทันใดนั้นเสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังขึ้นข้างหลัง เขาหันไปอย่างรวดเร็ว และเห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ ใบหน้าของเด็กนั้นช่างคุ้นเคยเหลือเกิน เหมือนสะท้อนเงาของตัวเขาในวัยเด็ก หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เด็กชายยิ้มแต่แววตากลับเย็นเยือก ลมหนาวพัดเข้ามาอีกครั้ง ทำให้เส้นผมของเขาสะบัดไปกับความสยอง เด็กชายเอื้อมมือมาแต่มือของเขาสั่นจนจับอะไรไม่ลง มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความผิดปกติ ร่างกายเย็นเฉียบเหมือนเลือดแข็งตัว เขาพยายามเรียกชื่อเด็กแต่เสียงกลับติดอยู่ที่คอ สายตาของเด็กชายไม่ละจากเขา ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด แม้แต่เสียงลมและนกก็หายไป เพียงความเงียบและความช็อกที่ท่วมท้น มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เขาไม่สามารถละสายตาจากใบหน้าของเด็กได้ ความจริงบางอย่างเริ่มผุดขึ้น บางสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอ ใบหน้าของเด็กชายเหมือนเขาเปียบ เหมือนการสะท้อนอดีตที่เขาลืมไปแล้ว หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความรู้สึกช็อกและกลัวผสมปนกัน เขาอยากก้าวถอยหลัง แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เด็กชายยังคงยิ้มเหมือนรู้ทุกความคิด สายลมเย็นพัดเข้ามาอีกครั้ง และเขารู้ว่าไม่มีทางหนีจากความจริงนี้ ChatGPT เซมหาเศรษฐีพยายามรวบรวมความกล้า แต่เสียงหัวใจดังก้องในหัวจนแทบระเบิด เด็กชายเอียงหัวมองเขาอย่างสงสัย เหมือนรู้ทุกความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ แสงแดดลอดผ่านต้นไม้สูงทำเงาเล่นบนหน้าดิน แต่เงาของเด็กชายกลับไม่เคลื่อนไหวตามแสง เหมือนความมืดในอดีตถูกปลุกขึ้นมา มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความเย็นที่เล็ดลอดเข้ากระดูก เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ แต่ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆในหัวใจของเขา เสียงลมหายใจของเขาเองกลับดังชัดเกินไป เขาอยากจะถามแต่คำพูดติดคอ ทันใดนั้นเด็กชายเอ่ยคำแรก น้ำเสียงใสแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ คุณพ่อของฉันคือคุณใช่ไหม มหาเศรษฐีแทบช็อก คำถามนั้นทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือน ความทรงจำและความสงสัยทั้งหมดมารวมกัน ภาพอดีตของคนรักเก่าผสมกับใบหน้าของเด็กชาย ทุกอย่างเชื่อมโยงอย่างน่ากลัว และเขารู้ทันทีว่าเรื่องราวที่เขาลืมไป กลับมาหาเขาในรูปแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ใบหน้าของเด็กชายคล้ายเขาแปะ รอยยิ้มรอยดวงตาทุกสิ่งเหมือนเงาสะท้อนของตัวเขา มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง และความลึกลับที่ต้องค้นหาให้กระจ่าง สายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง ทำให้ใบไม้ร่วงลงมาเป็นพรมบนหลุมศพ เด็กชายยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนเป็นคำเตือนหรือการทดสอบ มหาเศรษฐีรู้ว่า ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป และความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผยมหาเศรษฐียืนนิ่งอยู่กับความเงียบ สายตาของเขาจับจ้องไปที่เด็กชายอย่างไม่กระพริบ ทุกความรู้สึกที่เคยเก็บไว้ในใจ ตอนนี้ถูกดึงออกมาเป็นภาพสดชัดเจน เด็กชายย่างเท้าเข้ามาใกล้มากขึ้น แต่ความสูงและท่าทางกลับทำให้เขาดูลึกลับเกินวัย หัวใจของมหาเศรษฐีเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ลมหายใจเย็นเฉียบปะทะใบหน้าเขา คุณเป็นพ่อของฉันจริงๆใช่ไหม เสียงเด็กชายแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหวังและความสงสัย มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกจับได้หมดทุกความลับ ทุกอย่างที่เขาพยายามลืมกลับถูกเปิดเผยตรงหน้า เขาก้าวถอยหลัง แต่เท้าสะดุดกับรากไม้เก่า ล้มลงไปบนดินเย็น ใบหน้าเด็กชายใกล้เข้ามา รอยยิ้มของเด็กช่างเหมือนเขาอย่างน่ากลัว สายลมพัดแรงขึ้นใบไม้ร่วงฟุ้งไปทั่ว เสียงหัวใจเขาเองกลับดังเกินไป เหมือนทุกสิ่งรอบตัวถูกหยุดชั่วขณะ และเขาเห็นภาพบางอย่างที่ทำให้เลือดเย็น เด็กชายชี้ไปที่หลุมศพของหญิงสาว แม่ของฉันอยู่ตรงนั้น มหาเศรษฐีก้มมอง และเห็นในสิ่งที่ไม่เคยคาดคิด ความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยในพริบตาเดียว เด็กชายไม่ใช่แค่เด็กธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของอดีตที่เขาพยายามลืม ความเหมือนของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความลับที่ถูกซ่อนมาเป็นเวลานาน มหาเศรษฐียืนขึ้น หัวใจเต้นรัว แต่สายตายังคงจับจ้องเด็กชายอย่างไม่ละสาย ทุกความทรงจำทุกความรักความเสียใจ ตอนนี้รวมตัวกันเป็นความจริงที่เขาต้องเผชิญ ใบไม้ร่วงลงบนหลุมศพเป็นจังหวะ เหมือนธรรมชาติเองก็เฝ้าดูความตื่นตระหนกของเขา เด็กชายยืนนิ่ง รอคำตอบจากเขา มหาเศรษฐีรู้ว่าไม่มีอะไรสามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกต่อไป มหาเศรษฐีหายใจหนัก สายลมหนาวพัดผ่านซอกคอเขาสัมผัสความเย็นเฉียบเหมือนเลือดแข็งตัว เด็กชายยังคงมองเขาด้วยแววตาที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะเข้าใจ เหมือนรู้ทุกความลับทุกความรู้สึกที่เขาพยายามซ่อน เขาค่อยๆก้าวเข้าใกล้หลุมศพ มือสั่นเมื่อแตะขอบหินอ่อนเย็น ภาพอดีตผุดขึ้นในหัว รอยยิ้มแววตาและความรักที่เขาสูญเสียไป ทุกอย่างกลับมาชัดเจนเหมือนเกิดขึ้นวันนี้ เด็กชายก้าวตามเขามาอย่างเงียบๆ แต่การมีอยู่ของเขากลับทำให้หัวใจมหาเศรษฐีเต้นรัว เหมือนแรงดึงดูดบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ สายตาของพวกเขาโคจรมาเจอกัน และความจริงเริ่มเผยตัวชัดเจน มหาเศรษฐีเห็นรอยแผลเล็กๆบนมือเด็ก เหมือนรอยของตัวเองเมื่อวัยเด็ก เสียงหัวใจของเขากลับดังราวกับก้องในสุสาน ทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเป็นอดีต ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญหน้าตรงๆ เด็กชายพูดอีกครั้ง คุณคือพ่อของฉันใช่ไหม คำถามนั้นเหมือนค้อนทุบใจกับมหาเศรษฐี ทุกความทรงจำความเสียใจความผิดหวัง ถูกเปิดออกหมดในวินาทีเดียว มหาเศรษฐีคุกเข่าลงข้างหลุมศพ น้ำตาไหลไม่หยุด ความสับสนความช็อกและความรับผิดชอบทั้งหมดท่วมท้น เขาไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร แต่รู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายยืนอยู่ตรงหน้า เหมือนเป็นเงาสะท้อนของอดีตและอนาคตรวมกัน ลมหนาวพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงลงปกคลุมหลุมศพและเท้าของเขา และในความเงียบที่หนาวเย็น มหาเศรษฐีรู้ว่า ทุกความลับทุกความจริงทุกความรักที่สูญเสียไปกำลังกลับมาหาเขาในรูปแบบที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยง มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นมองเด็กชาย สายตาพวกเขาชนกัน เด็กชายยังคงนิ่งไม่พูดอะไร แต่สายตานั้นเต็มไปด้วยความคาดหวังและคำถามที่หนักอึ้ง หัวใจมหาเศรษฐีเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ลมหายใจสั่นรัว เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่เหนือความเข้าใจ เหมือนชะตากำลังเรียกเขาให้ยอมรับความจริง เด็กชายค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มที่เย็นเยียบกลับเต็มไปด้วยความหวัง มือเล็กของเด็กยื่นออกมา เหมือนรอให้มหาเศรษฐีจับ มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แปลกประหลาด ท่ามกลางความสยองและความช็อก สิ่งที่เขาคิดว่าหายไปตลอดชีวิต กลับมาพร้อมกับเด็กชายตรงหน้า สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้ร่วงลงเป็นพรมบนหลุมศพ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหมือนเวลาหยุดเคลื่อนที่ และความจริงทั้งหมดรอให้เขาตัดสินใจ มหาเศรษฐียืดมือออกอย่างช้าๆ จับมือเด็กชายแน่น ทั้งสองยืนเงียบอยู่ข้างหลุมศพ สายตาของพวกเขาพูดทุกสิ่งที่ปากไม่อาจเอ่ย อดีตความสูญเสียและความรักที่หลับไหล ทุกอย่างรวมตัวกันในวินาทีนั้น เขารู้แล้วว่า ไม่มีอะไรสามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่บางสิ่งกลับมาหาเขาเพื่อให้โอกาสเริ่มต้นใหม่ และในความเงียบเยือกเย็นนั้น มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความผูกพันที่เหนือคำพูด ความจริงกำลังถูกเปิดเผย และชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มหาเศรษฐีหันไปมองหลุมศพอีกครั้ง ดวงตาของเขาสัมผัสกับชื่อบนหินอ่อน ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาชัดเจน ภาพรอยยิ้มของหญิงสาวเสียงหัวเราะ และความรักที่สูญเสียไป เด็กชายยืนข้างๆเขาอย่างสงบ แต่สายตากลับเหมือนส่องทะลุเข้าไปในหัวใจ มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เหมือนทุกสิ่งที่เขาทำและไม่ได้ทำ กลับถูกสะท้อนผ่านเด็กตรงหน้า สายลมหนาวพัดแรงขึ้นใบไม้ร่วงฟุ้งเต็มทาง มหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึก และรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่เรียกเขาไปสู่อนาคต เด็กชายจับมือเขาแน่นขึ้น เหมือนยืนยันความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงจากอดีต เขาเริ่มเข้าใจบางอย่าง เด็กชายไม่ใช่เพียงเด็กที่เหมือนเขา แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและอดีตที่เขาเคยลืม ทุกความทรงจำทุกความรักและความสูญเสีย กลับมาพร้อมกับโอกาสใหม่ มหาเศรษฐีค่อยๆยืนขึ้น จับมือเด็กชายแน่นกว่าเดิม มองไปยังสุสานที่เต็มไปด้วยความทรงจำ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสับสนแต่ก็พร้อมเผชิญความจริง เพราะบางสิ่งในชีวิตต้องยอมรับไม่ว่าสิ่งนั้นจะเจ็บปวดเพียงใด เด็กชายยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เหมือนสะท้อนอดีต แต่ครั้งนี้มีความอบอุ่นแฝงอยู่ มหาเศรษฐีถอนหายใจลึก และรู้ว่า เส้นทางชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล มหาเศรษฐีจับมือเด็กชายแน่นขึ้น สายตาของเขาจับจ้องไปที่หลุมศพของหญิงสาว ความเงียบในสุสานหนักหน่วงแต่กลับเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ราวกับอดีตกำลังรอให้เขาเข้าใจและยอมรับ เด็กชายเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้แสดงความกลัว กลับมีความมั่นใจแฝงอยู่ในแววตา เหมือนรู้ว่าเขาและมหาเศรษฐีต้องเชื่อมโยงกัน มหาเศรษฐีรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างในใจ ทุกความทรงจำและความเสียใจผสมกันจนหัวใจร้อนขึ้น เขาสัมผัสได้ถึงความสำคัญของเด็กตรงหน้า เหมือนเด็กชายเป็นคำตอบของคำถามที่เขาไม่เคยถาม ลมหนาวพัดผ่านอีกครั้ง ใบไม้ร่วงฟุ้งเต็มพื้นหลุมศพ ความเงียบที่เคยหนักหน่วงกลับเต็มไปด้วยความหวัง มหาเศรษฐีรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ที่เรียกร้องให้เขาตัดสินใจและก้าวไปข้างหน้า เด็กชายยื่นมือออกมาอีกครั้ง และครั้งนี้มหาเศรษฐีไม่ลังเล เขาจับมือเด็กชายอย่างมั่นคง ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วร่างกาย ความกลัวและความสับสนเริ่มจางหายไป ทั้งสองยืนเงียบอยู่ข้างหลุมศพ สายตาของพวกเขาสื่อสารกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด อดีตและปัจจุบันมาบรรจบกันในวินาทีนั้น มหาเศรษฐีรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความจริงทั้งหมดกำลังเผยตัว เด็กชายและเขาเชื่อมโยงกันเหมือนชะตาลิขิต และในความเงียบเยือกเย็นของสุสาน มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความอบอุ่นครั้งแรกหลังจากการสูญเสีย บางสิ่งที่เขาคิดว่าหายไปตลอดไป กลับมาหาเขาในรูปแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน มหาเศรษฐีถอนหายใจลึก สายตายังคงจับจ้องเด็กชายที่ยืนอยู่ข้างๆ ความรู้สึกหลากหลายผสมกัน ความสับสนความช็อกความอบอุ่นและความหวัง เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น มือของเขายังคงจับมือมหาเศรษฐีแน่น ราวกับต้องการยืนยันว่าพวกเขาอยู่ด้วยกัน และทุกสิ่งที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า มหาเศรษฐีเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงอาทิตย์ลอดผ่านกิ่งไม้เป็นลำสว่างบางๆ ความอบอุ่นเล็กๆสอดแทรกเข้ามาในใจ ราวกับธรรมชาติเองกำลังปลอบประโลมเขา สายลมพัดเบาๆ ใบไม้ร่วงลงเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเต้นพร้อมกัน มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่เกินคำบรรยาย อดีตปัจจุบันและอนาคตรวมตัวกันในวินาทีนั้น เด็กชายชี้ไปที่หลุมศพหญิงสาว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ มหาเศรษฐีรู้ทันทีว่าความสูญเสียที่ผ่านมา ไม่ได้ทำให้เขาหมดหวัง แต่กลับนำเขามาพบกับสิ่งที่สำคัญที่สุด หัวใจมหาเศรษฐีเต้นแรงและมั่นคง เขาพยักหน้าให้เด็กชาย เหมือนยืนยันความจริงที่ทุกคนหลบซ่อน สายตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความผูกพัน และความเงียบในสุสานกลับกลายเป็นความสงบและมั่นคง มหาเศรษฐีรู้สึกว่าชะตากรรมของเขาและเด็กชายจะเชื่อมโยงกันตลอดไป และครั้งนี้ไม่มีอะไรสามารถพรากสิ่งนั้นไปได้ ความจริงความรักและความผูกพันกำลังเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของเขา มหาเศรษฐียืนอยู่ข้างหลุมศพ เด็กชายยังจับมือเขาแน่น สายตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้คำพูด เหมือนทุกความสูญเสียที่ผ่านมา ถูกเติมเต็มด้วยความจริงและความผูกพันที่ไม่อาจละเลย ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง เสียงใบไม้ร่วงฟุ้งกระทบพื้นเป็นจังหวะเบาๆ มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลเข้ามาในใจ แม้หัวใจจะยังเต็มไปด้วยความช็อก แต่ความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เด็กชายเอียงหัวมองเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า มหาเศรษฐีตอบรอยยิ้มนั้นด้วยน้ำตา เหมือนทุกความทุกข์และความผิดหวังถูกล้างออกไป และเหลือเพียงความผูกพันที่แท้จริง มหาเศรษฐีค่อยๆก้าวออกจากหลุมศพ เด็กชายเดินตามเขามาอย่างมั่นคง พวกเขาเดินเคียงข้างกัน ผ่านทางเดินที่ปกคลุมด้วยใบไม้ ทุกย่างก้าวเหมือนเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่ ความทรงจำเก่าๆยังคงอยู่ แต่ไม่ได้เป็นภาระอีกต่อไป มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความรับผิดชอบและความหวัง พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเด็กชาย และครั้งนี้ไม่มีอะไรจะพรากพวกเขาออกจากกันได้ มหาเศรษฐีและเด็กชายเดินออกจากสุสาน ความเงียบสงัดรอบตัวกลับเต็มไปด้วยความสงบ แสงแดดยามบ่ายสาดลงมากระทบใบไม้ทำให้พื้นทางเดินเปล่งประกายเป็นสีทองอ่อน เด็กชายหันมามองเขา สายตาเต็มไปด้วยความไว้วางใจและความหวัง มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้าหัวใจ เหมือนอดีตและความสูญเสียทั้งหมด ถูกแทนที่ด้วยความผูกพันที่แท้จริง พวกเขาหยุดยืนตรงทางแยก มหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึก ความคิดเก่าๆผุดขึ้นในหัว แต่ครั้งนี้เขารู้แล้วว่าต้องเดินต่อไป ไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อตัวตนใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นร่วมกับเด็กชาย เด็กชายยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และความหวัง มหาเศรษฐีจับมือเขาแน่นกว่าเดิม และก้าวเดินต่อไป ผ่านแสงแดดใบไม้และลมเย็นที่พัดผ่านมา ทุกย่างก้าวเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความจริงความรักและความผูกพัน ซึ่งไม่มีอะไรสามารถพรากไปได้ มหาเศรษฐีและเด็กชายเดินต่อไปตามทางเดินในสุสาน ทุกย่างก้าวเหมือนเชื่อมอดีตกับปัจจุบันเข้าด้วยกัน เสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า และลมเย็นพัดผ่านทำให้หัวใจของเขาอุ่นขึ้นอย่างแปลกประหลาด เด็กชายหันมองเขาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความเชื่อใจและความอยากรู้ มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความมุ่งมั่นที่จะปกป้องและอยู่เคียงข้างเด็ก พวกเขาหยุดยืนที่เนินสูง มองลงไปยังสุสานทั้งหมด หลุมศพและต้นไม้รอบตัวเหมือนเฝ้ามองพวกเขา มหาเศรษฐีรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เรียกว่าชะตากรรม ราวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนำพาพวกเขามาที่นี่ เด็กชายเอื้อมมือมาจับมือเขาอีกครั้ง มหาเศรษฐีมองตาเด็กชาย เห็นความหวังความบริสุทธิ์และความผูกพันที่ลึกซึ้ง เขารู้แล้วว่า แม้สิ่งที่ผ่านมาเจ็บปวดเพียงใด มันกลับทำให้วันนี้มีค่าและมีความหมายมากกว่าเดิม มหาเศรษฐีพยักหน้าให้เด็กชาย พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ เหมือนยืนยันว่า ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะเผชิญมันด้วยกัน และครั้งนี้ความรักและความผูกพันที่แท้จริง จะนำทางพวกเขาไปสู่ชีวิตใหม่ มหาเศรษฐีและเด็กชายก้าวเดินลงจากเนิน ลมเย็นพัดผ่านราวกับล้างความเจ็บปวด และความทรงจำเก่าๆ ทุกย่างก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความมั่นคง เหมือนหัวใจที่เคยสับสนและแตกสลาย กลับรวมตัวกันใหม่อย่างสมบูรณ์ เด็กชายยิ้มให้เขาอย่างบริสุทธิ์ มหาเศรษฐีตอบรอยยิ้มนั้นด้วยความอบอุ่น ราวกับทุกความสูญเสียที่ผ่านมา ถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ พวกเขาเดินผ่านต้นไม้สูงและหลุมศพเก่า แสงแดดสาดส่องเป็นลำแสงอุ่น ทำให้ใบไม้และทางเดินเปล่งประกาย มหาเศรษฐีรู้สึกถึงความสงบและความหวัง สิ่งที่เคยหลงหายไปกลับมาชัดเจนอีกครั้ง เด็กชายจับมือเขาแน่น มหาเศรษฐีมองลงไป เห็นรอยยิ้มและความเชื่อใจในสายตาเด็ก เขารู้แล้วว่า ชีวิตของเขาและเด็กชายเชื่อมโยงกันอย่างไม่มีวันแยกจาก อดีตและความสูญเสียกลายเป็นบทเรียน และวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ มหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึก มองไปข้างหน้า รู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน เด็กชายเดินข้างเขา และครั้งนี้ พวกเขาพร้อมจะเผชิญทุกสิ่งร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความจริงความท้าทายหรือความลึกลับใดๆ ชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง มหาเศรษฐีและเด็กชายเดินถึงยอดเนินสูงสุด มองลงไปยังทุ่งหญ้าและหมู่บ้านไกลๆ แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลงเป็นสีทองอุ่น อบอวลไปด้วยความสงบและความหวัง เด็กชายหันมามองเขา สายตาเต็มไปด้วยความเชื่อใจและความอบอุ่น มหาเศรษฐียิ้มให้เขา ราวกับบอกว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นและพวกเขาจะไม่แยกจากกัน ทั้งสองหยุดยืนเคียงข้างกัน ปล่อยให้สายลมและเสียงธรรมชาติซึมซับเข้ามาในใจ ความเจ็บปวดในอดีตถูกแทนที่ด้วยความสงบ ทุกความสูญเสียทุกความเสียใจ กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้พวกเขาแข็งแรงขึ้น มหาเศรษฐีก้มลงมองเด็กชาย แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นคง จากนี้ไป เราจะเผชิญชีวิตด้วยกัน เด็กชายยิ้มกว้าง จับมือเขาแน่นขึ้น และครั้งนี้ ทั้งสองก้าวออกไปสู่อนาคต ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งเต็มไปด้วยความรักความหวัง และความผูกพันที่ไม่มีวันพรากจากกัน สายลมพัดผ่านเบาๆ แสงแดดยามเย็นสาดส่องเป็นสีทองอบอุ่น โลกทั้งใบเหมือนยิ้มตอบพวกเขา และชีวิตใหม่ของมหาเศรษฐีและเด็กชาย เริ่มต้นขึ้นอย่างสงบและงดงามที่สุด